พื้นดวงใครนะครับมีดาวเยอะๆตกอยู่ในเรือนวินาศนะครับอย่าเพิ่งตกใจไปครับเพราะว่าบางทีมันก็อาจจะเป็นเรื่องที่ดีก็ได้แต่บางคนก็อาจจะไม่ดีจริงๆตามพื้นดวงชะตาก็มาลองศึกษากันดูนะครับว่าแบบไหนที่เรียกว่าดีแบบไหนที่เรียกว่าไม่ดีแบบแรกนะครับก็คือวิปริตราชโยคเป็นดาวที่กระจุกอยู่ในเรือนวินาศแต่ให้ผลดีครับเพราะว่ามีดาวบาปเคราะห์อย่างพระอาทิตย์พระอังคารพระเสาร์พระราหูและบาปเคราะห์อื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโหราศาสตร์แบบไหนนะครับถ้าเป็นดาวบาปเคราะห์อยู่ในเรือนวินาศจัดว่าได้เกณฑ์นี้ครับมันจะอยู่ในหมวดของโชคลาภและเรื่องของการเงินช่วงแรกครับอาจจะเป็นทุกข์อาจจะมีปัญหาอาจจะลำบากแต่สุดท้ายแล้วก็จะพลิกร้ายให้กลายดีได้ซึ่งเกณฑ์นี้จำเป็นที่จะต้องมี connection เยอะๆครับจำเป็นต้องมีเพื่อนเยอะๆห้ามอยู่อย่างโดดเดี่ยวเด็ดขาดก็จะมีโอกาสที่จะมีโชคลาภทางด้านของการเงินและอาชีพหน้าที่การงานได้รวมถึงใครที่ปรารถนาอยากจะทำงานต่างประเทศหรืออยากจะทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องความเชื่อใครมีเกณฑ์แบบเนี้ยก็ถือว่าประสบความสำเร็จได้ไม่ยากแต่ช่วงแรกจะลำบากมากๆครับยิ่งอยู่ตัวคนเดียวยิ่งลำบากเข้าไปใหญ่เลยเกณฑ์ที่2นะครับเรียกว่าดุริยโยคครับอันนี้คือร้ายแบบ 100% เพราะว่ามีดาวสุภเคราะห์เนี่ยไปกระจุกตกอยู่ในเรือนวินาศเต็มไปหมดเลยถ้าไม่มีดาวอาทิตย์อังคารเสาร์ไปเบียนอยู่ใกล้ๆในเรือนเดียวเนี่ยก็จะไม่มีเกณฑ์ที่เรียกว่า วิปริตะราชโยคไปช่วยเลยนะครับเพราะฉะนั้นเกณฑ์นี้ก็มีโอกาสที่จะโดนฟ้องร้องเจอคดีความโดนใส่ร้ายโดนภาษีย้อนหลังหรือว่าโดนเรื่องของหนี้สินเวลาจะมาทวงหนี้ก็คือแบบว่าใช้กำลังใช้ความรุนแรงหรือใช้ถ้อยคำที่ไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่ซึ่งก็ ต้องลองเช็คและพิจารณาดูครับว่าคุณดวงเป็นแบบไหนเมื่อมีดาวเยอะๆอยู่ในเรือนวินาศครับแล้วท่านใดที่อยากจะดูดวงส่วนตัวแบบละเอียดลึกซึ้งคล้ายๆแบบนี้นะครับหรือว่าอยากจะรู้ว่าดวงตัวเองมีเกณฑ์อะไรบ้างอย่างไรนะครับก็ติดต่อมาได้ณที่นี้ได้เลยครับ